สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับรายการบรู
ะ
ว้าว ว้าว
แมว
ทำไม
อะ
มึงต้องการอะไรจากสังคม
กุยไม่อยู่ผมก็เลยต้องบอกว่าคุมสอง
ทำไมวันนี้อารมณ์ดีแปลกๆ อ๋อ พลังคูณสองงี้
เออตกใจไหมส้มตกใจไหม
ตกใจตกใจ
นะแมวเพชรนี่อ่ะส้ม
สรมค่ะ
น้องส้มนี่เขาจะต้องแบบว่าดูเรียบร้อยสุภาพนิ่ม
เออ น้องส้มเขาจังหวะดี
ปกติหนูก็เรียบร้อยนะคะ หนูไม่เรียบร้อยเหรอคะ
เขา
เมื่อกี้เห็นดูอะไรนะ
ใช่แล้ว อืมอะไร
ดูไลฟ์สดน้องออฟฟี่อยู่แล้วบอกเมื่อไหร่จะพูดอีดอก
อ่า
ได้ยินเต็มหูเลย
<laughs> เต็มหูเป็นประโยคก็จะเด
นี่บอกแล้วบอกเป็นคนเรียบร้อย
พี่ไปบอกหนูว่า
เออ
แล้วไปด่าเขาอีดอก
หนูดูอะ
ผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาด่ากันเขาคุยกันเนี่ยเขาอีดอกอะไรมันเรื่องปกติ
แสดงว่าไม่แสดงว่าในก้นบึ้งของจิตใจลึกๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
มีความเกลียดขี้หน้า
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าคือตอนนี้กระแสมันหลายอย่างไงมันก็โจมตีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รับข่าวสารจากนู่นนี่นั่น
ครับ
อืม
มาเออแต่ว่าด้วยความตอนหนูว่าไม่ชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับคำว่าอีดอกเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะผมรู้สึกว่ามันแรงนะแต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นคำพูดปกติไปแล้วอ่ะ
ครับ กลายเป็นศัพท์
เออเมื่อก่อนใช่
เออเดี๋ยวนี้
ธรรมดา
แรงแรงนะ
เออ
ที่ทุกคนก็พูดกัน
ใช่ได้ยินกัน
ซึ่งคำนี้เป็นคำเดียวที่ถ้าสมมติว่าคือเพื่อนจะด่าอะไรก็ได้แต่ด่าคำนี้หนูโกรธมากเลยนะแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้มันดูเหมือนแบบ
บ่อยจน อืม เอาจริงดิ มันดูเป็นการมันเป็นคำธรรมดาไปแล้วนะ
มันดูเฉยไปเลยอืม
อืม
นะแล้ววันนี้ น้องส้มก็อยู่กับเรานะฮะ
ครับ
สามคน
ไม่มีคุณกรุย
ฮะ
นี่ประจ
คุณกรุย คุณกรุยเนี่ยช้า
<laughs> คุณ
ำเดี๋ยว
ตลอด
กรุย
ลืมมั่งเดี๋ยวช้ามั่งอย่างว่าอยู่
อืม อืม เขาเป็นพวกหัวหน้าวงพวกอะไรอย่างนี้มาฮะเหมือน
เขาไม่ใช่หัวหน้าวงคุณแม่เพชร
ตลกคาเฟ่มาก่อน ฮะ
แต่ว่าเขาเหนือกับพวกเรา
ครับผม
เพราะเขาออกฟรีทีวี
อ๋อ
เกือบทุกวันเขาเป็นนักพากย์ช่อง
อ้าว พี พีทีวี
PPTV เขาเป็นนัก
อ่า
ผู้ดำเนินรายการเงี้ย
อ้าวแล้วคุณบอบู๋ก็ มี
ไม่มีผมไม่มีเลยผมมีแต่รายการเนี้ยสยามกีฬาคาเฟ่
โอ้โห
อยู่มา 10 กว่าปีแล้ว
ฮะ
นะอยู่มา10 กว่าปีแล้วตอนนี้ก็
ผมว่าสยามกีฬาคาเฟ่ดังกว่า PPTV อ่ะ
ป้ายแดง2 คัน
อืม ป้ายแดง
เออเออ
ได้รถป้ายแดง2 คันแล้วก็ผ่อนบ้าน
ฮะ นี่คือทำกับสยามกีฬาคาเฟ่
มีรายการเดียว
ครับ
พี่นี่เงินผมยังไม่ออกสักบาทเลยนะเนี่ยพี่ไปได้ตอนไหนเนี่ย
YouTube ให้
YouTube
<coughs> YouTube ก็ให้มา
อ๋อฮะ
นะเพราะรายการเราเดี๋ยวนี้ไม่มีทางฟรีทีวีไม่มีทางทีวีช่องไหน
เออ
อืม
ก็ดีก็คือการ ออกช่องทางแบบเนี้ยเวลาเราพูดแล้วมันจะได้เต็มปากเต็มคำ
อืม
อืม
สยามกีฬาคาเฟ่นี่มาตั้งแต่ยุคสมัยที่ สยามกีฬาทีวีเนี่ย
ครับ
อยู่ในจานเหลือง
เออ
จานสีเหลืองๆเคยได้ยินไหมน้องส้ม
จานเหลืองคืออะไรคะ
เมื่อก่อนมันเป็นเคเบิลทีวีเป็น
จานเหลืองที่ภาคบอลและเสียง
เคเบิล
ไม่ใช่
เหมือน
จานเนี่ยจานเคเบิลน่ะ
เคเบิลเหลืองๆ
อ๋อ
จานดาวเทียมอ่ะ
พี่เมื่อก่อนเนี้ยคน
อ๋อจานดาวเทียม
ใช่คนต่างจังหวัดเขาดูมากเยอะมากเลยนะ
นะ
จานเหลืองเนี่ย
เมื่อก่อนก็มีผมมีคุณแม่เพชรแล้วก็มีคุณป๋ายาว
อืม ป่ายาวนั่นยุคแรก
อ๋อ
ตอนนั้นคุณป๋ายาวยังไม่มีลูกมีเมียอะไรตอนนี้ก็มีลูกมีเมียแล้ว
ครับใช่
ตอนนั้นน้องส้ม10 ปีที่แล้วน้องส้มอยู่ทำอะไรอยู่จ้าน้องส้ม
เรียนนะสิ
ยังเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อยังเรียนอยู่นะ
อืม ฮะ
เกิน 10 ปีด้วยนะ
ยัง
ผมว่าต้องเกิน
แล้วก็
แน่นอน
แล้วจากคุณป๋ายาวก็มาเป็นคุณเปาผี
เอาพอป๋ายาวออกไปเป็นเปาผี
เป็นเปาผีแล้วก็มาเป็นคุณกรุย
เปลี่ยนเป็น กรุย
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีสาวๆมามี
อืม พี่เปาเคยมาเข้าด้วยเหรอคะ
เคยเปาผีเคย
โอ้ยเปาที่อยู่เป็นปีเลย
อ๋อเหรอคะ
อ่า
อยู่เป็นปีเลย
ฮะ
นะก็ดูเมื่อก่อนเขาก็ดูกัน
ครับ
นะก็ทำตั้งแต่วัยรุ่น
เออ
อ่า
จนหัวงอกแล้ว ก็ยังทำอยู่สยามกีฬาคาเฟ่เนี่ยก็อยู่กับคุณแมวเพชรเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า
<laughs> เออ ฮะ ตัวหลักสองคน
คู่บุญคู่บวช
<laughs>
คู่บุญคู่บวช
คู่เวรคู่กรรมมากกว่า
คู่เวรคู่กรรม
เออ
เมื่อก่อนสยามกีฬาคาเฟ่นี่มันอยู่ในวิทยุเลยนะ
อ๋
ครับ
อ
วิทยุยุคแรกๆของ
สมัยอยู่
สปอร์ตเรดิโอเลย
สปอร์ตรีโอ ตั้งแต่คลื่น
ครับ
ดังนะคะว่าไป
99คลื่น 99
เอาพี่แล้วตอนนี้ขึ้น99ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่
อ่า
โดนฮุบไปแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ย้ายไปคลื่น9มิบ
9มิบ
มี 90แล้วก็
อ่า
มาเป็น 106.75
มี 106.75
ครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันจะมาติ่งจุด75มาจากไหน
มันถ้ามีจุดแล้วมันจะไม่ค่อยชัดนะพี่
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ก็จัดแบบนี้เหรอคะแต่ว่าออกวิทยุ
ใช่
ก็เป็นวิทยุเมื่อก่อนเนี่ยจัดตอน
อืม
ตีหนึ่ง
อ่า
อื
ตีหนึ่งถึงตี
ม
ตีหนึ่งตีสามแต่ว่าก่อนตีหนึ่งเราก็ไปหาอะไรกระแทกปากมาบ้าง
สาม ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมฮะ
อย่าใช้คำว่าเราคุณแม่เพชรขอให้ตัวอย่า
อ๋อโอ้โ
เรา
พูดคำว่าเรา
ห
เรา
อย่าผมไม่เคยผมเวลาผมทำงานเนี่ย
ฮะโอ้โห
ผมจะไม่แตะต้อง
โอ้โห
สิ่งของมึนเมาแอลกอฮอล์เนี่ยอย่ามาแตะต้องเพราะว่า
ฮะ ผมเนี่ยเคย
การทำงานมันต้องมีความมืออาชีพ
โอ้โหผมนี่เคยแบบว่าซัดไป4
ครับ
ขวด แล้วขึ้นไปนะลิ้นพันกันเลยฮะ
ไม่ใช่รายการไหนวิลาคาเฟ่แล้วมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้นจัดกับ
ลิ้นรัวเหรอ
วันนั้นที่ผมโดนแบนไง แล้วก็
ครับครับครับ
มันก็พูดไม่ค่อยชัดแล้วทีเนี้ยมันสึกมี SMS อันนึงมาถามไงว่า
ครับ
พี่ไม่ได้ถามเขาบอกพี่ครับพี่รู้ไหมครับว่าผมเนี่ยมีป๋ายาวเป็นไอดอล
อืม
อ๋อเขาไม่ใช่คุณแมวเพชรคุณแมวเพชรเลยขึ้น
อ่า ผมเลยขึ้นน้องเป็นเหี้ยอะไรของน้องเนี่ยน้องเอาคนส้นตีนอย่างนี้เอาคนส้นตีนอย่างนี้เป็นไอดอล
อ๋อ ไปด่าเขาออกวิทยุ
วันรุ่งขึ้นโดนแบนเลยฮะ
สมควรแล้วล่ะ
อ้าว
สมควรแล้วก็วิทยุด้วยครับพูดคำหยาบ
ใช่
เออ
ไปพูดคำหยงคำหยาบไม่ได้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กๆและเยาวชน
เออ ถูกต้อง
นะครับ
อืม
นะอย่างเวลาน้องส้มก็พูดหยาบเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
พูดเป็นจังหวะไม่ได้พูดออกทีวีไม่ได้พูดออกสื่อ
เออ ใช่ครับ
เขาก็จะบ่นก็จะโถอีดอกโถอีเหี้ยอีสัตว์อีน่าส้นตีน
อืม
เดี๋ยว
พี่
อีช้างลากซุง
พี่ผมได้ยิน
อีควาย
ผมไม่ได้ยินคำหลังๆนะผมได้ยินคำแรกคำเดียว
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
ส้มบอกกูพูดคำเดียวมึงมาเป็นชุดเลย
มาห้าคำเลยอ่ะ
แต่ผู้หญิงนะเวลามันอยู่กับกลุ่มเพื่อนอ่ะมันก็คุยกันสนุกนะ
เออ
คุณแม่เพชรอะคุณแม่เพชรคุณ
โอ้ยังไม่เข้าเรียนก็ใส่กันนัวแล้วฮะ
คุณกุยมาคุณกุยเข้ามาเลยคุณกุยมาแล้วเข้ามาเลย
อ่า
อ๋อ
มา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 
มาแล้วตบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
มามามาเชิญเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อื
เชิญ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 เห็นไหม
ม
มาช้าคุณแม่เพชร
อืม เอาหน้ามาช้ายังดีกว่ามาแล้วอืม
มาช้า
กว่าไม่มา
อ๋อ
ยังดีกว่าไม่มา คุณกุยทำไปไหนไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องกุยไม่ต้องทำแต่ว่ากุยไม่ได้ดูตอนต้นเทป
อ่ะไม่ต้องเหรอพี่ เออเหรออ่ะ
กู
ใส่ไปแล้วเหรอ
คุมสองเสียงเลยตอนแรก ส้มตกใจเลย
พอดี วันนี้ทำภารกิจสำคัญพี่
รถติดไหม ทำอะไร
ไปส่งเมีย
อ๋อ
อันนี้สำคัญมากเลย
บินไปต่างจังหวัด
เอาแล้วเว้ยกี่วันกี่วัน
3 วัน
3 วันจังหวัดอะไร
ลำปาง
อู้
โอ้โห
3วันสบายเลย
นี่คือนาทีทองของคุณตัง
สบายเลย
แต่นี้บอกไว้เลยเพราะว่าเทปนี้มันออกอากาศใช่ไหมครับเขาเห็นกันหมดเป็นมันคงจะเป็น3
อืม อืม
วันที่ผมแบบก็คงจะเหงาอ่ะ
เทปเนี้ยกุยเทปนี้ออกอากาศนู่นอีก10 วันที่เราอัดกันเนี่ยนี่
อะ
อันนี้อ่านเทป
เราอัดเทปสองอัดเทปสองก่อน
แล้ว
โอ้
ติดไมค์ก่อน
อืม
ไปลำปางเนี่ยนะถ้าเป็น
ครับ
อืม
ผู้ชายไปเนี่ย ลำปางเนี่ยอะไรขึ้นชื่อคุณแม่เพชรรู้ไหม
มีรถม้าขึ้นชื่อครับ
ถูกต้องเป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง
อือฮึ
ถ้าไปเลยเนี่ยต้องไปขึ้นรถม้า
ครับผม
เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า sightseeing
อืม
อย่างเราไปประเทศอื่น
เออจริงจริง
อย่างไปญี่ปุ่นสิงคโปร์อะไรเงี้ยก็จะขึ้นรถบัส2
ครับ
ชั้น
อ่า
แต่ที่ลำปางเนี่ยขึ้นรถม้า
ฮะ
นะแล้วรถม้าเนี่ยอยู่ทั้งคืน
ครับ
ถ้าไปตอนสักประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเงี้ย
อืมก็ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
มันจะอยู่มันอยู่หน้าตลาดมันจะนั่งเงี้ยสักแป๊บเราไปถึงปุ๊บมันเห็นหน้าเรามันก็ฮิฮิ
ครับ ฮะ
ฮิ เราเดินไปไงไปกับเพื่อนมันเห็นหน้าผมอ่ะมันก็ฮิ เราคิดในใจสะกิดเพื่อนแม่งรู้ได้ไงวะกูมาหาฮิเนี่ย
อืม
แล้วขึ้นปุ๊บคุณกุยขึ้นรถม้าปุ๊บรถม้ามันประงกหัวฮิ ฮิมันหันมานะฮิ มึงรู้ปะแล้วมันพาไปเลย
พระทุก
พาไปถูกที่ด้วย
พาไปถูกที่มันรู้ไอ้คนขึ้นรถม้าไม่ไปไหนหรอก
คนขึ้นมาไม่ไปไหนหรอก
คนขึ้นรถม้าไม่ไปไหนหรอกมันไม่มีหรอกไอ้สมัยโบราณ
เขา
ชมเมือง
ดู
ไอ้ชมเมืองเนี่ยมันโบราณ
ชมเมือง เหรอ
พอขึ้นปุ๊บมันหันมาหาเราเลย
เออ
ฮิ ฮิ แล้วมันพาไปเลยคุณแม่เพชรมันพาไปเลย
ม้าฉลาดพี่
มันฉลาดมันพาไปเลย
อันนี้ประสบการณ์มันสอนใช่ไหม
ถูกต้องเพราะว่า ไอ้คนที่ขึ้นไปมันรู้เส้นทางไงคือมันก็ไปอย่างนี้ทุกคืนอ่ะ มันก็มีไปอย่างนี้ทุกคืนมันก็เลยรู้มันก็ไป
ลำปางนี่ก็มีเหรอผม
ทุกคืน ตอน5 ทุ่มใครไปชมเมืองใช่ไหมมันก็พาไป
อืม
แล้ว
ที่แหล่ง
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างพี่เป็นไงครับ
อะไรนะ
เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เป็นความลับ
เหรอ
เป็นความลับ เป็นความลับ
ลำปางลำปาง
นะไม่เชื่อลองโทรบอกเมียเนี่ยเธอไปดูรถม้าที่ลำปางหน่อยดิอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่เอาเดี๋ยวมันมาฮี้ใส่เมียผม
เมียคุณกุ๋ยนี่เป็นคนลำปาง
ไม่ใช่ไม่ใช่คนเมืองสิงห์เขาไปทำงานไปทำงาน
อ๋อ ไปเที่ยว อ๋อคนเมืองสิงห์
เอาคนเป็นคนสิงห์บุรี
อืม
ต้องเดินทางอยู่เรื่อย
อืม
นะฮะสิงห์บุรีนี่อะไรขึ้นชื่อคุณกุยไปบ่อย
เค้กปลาช่อน
เค้กปลาช่อนปลาไงปลาช่อนแม่ลาไง
ๆเค้กปลาช่อน แม่ลาปลาเผา
เออ
ฮะ
แม่ลา
แต่คือไอ้
ปลาช่อนเหรอ
คุณกุยต้องพูดอย่างนี้
ปลาช่อนกับปลาดุกนี่ส้ม ฮะ
ไม่ชอบปลาดุก
ต้องชอบไงพี่ต้องพูดไง
ชอบปลาช่อนครึ่งโลไหม สักครึ่งโล
ครึ่งโล
สักครึ่งโลพอค
ครึ่งโลก็ถือว่ากำลังดีนะ
รึ่งโลพอ
ครึ่งโล
คุณแม่เพชรช่วยทำขนาดปลาช่อนครึ่งโลให้ดูสักนิดนึง
ไอ้ตรงมือนี่คืออะไรพี่
หัวปลาช่อนเนี่ย
ได้ไหมส้มประมาณ
ปลาช่อน
เดี๋ยวแมว
อย่างนี้ถือว่า
หัวมันจะมนๆเหรอ
หัวไม่ใช่อย่างนี้
ฮะ
อ๋อ
เอาแต่
เอออย่างนี้นี่ปลาช่อนครึ่งโล
อ๋อที่ปลาช่อนครึ่งโล
ปลาช่อนครึ่งโลประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณสักคืบเศษๆจะประมาณสัก
มันเนี่ย
กำลังดีโอ้โหโอ้โหปลาช่อน
ครึ่งโล ดูเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางจะสักประมาณนี้สักประมาณนี้เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณนี้ปลาช่อนครึ่งโล
ไล่ปลาช่อนว่าย พอไหวนะกำลังอิ่มนะ
ฮะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ส้มนะ
ฮะ
ถ้าอย่างนี้นี่สัก2 โลได้
อ่าโอ้โห
ถ้าอย่างนี้สักครึ่งโลเนี่ย
ครับแต่เดี๋ยวพอทำให้สุกมันก็เล็กลง
อันนี้ปลาช่อนสิงห์บุรี
ครับ
นะฮะปลาช่อนสิงห์บุรี
อันนั้นนี่คือขนาดปลาช่อนเหรอพี่จอม
ปลาช่อนสิงห์บุรี
อ๋อครึ่งโล
ถ้าเป็นปลาช่อนจากพวก ไนจีเรีย
ไนจีเรียไนจีเรีย
ก็จะตัวใหญ่ๆกว่าหน่อยเพราะว่าหรือจากปลาช่อนอเมซอน
เออ อ่า
ก็จะตัวใหญ่เลย
ปลาช่อนเอ อ
ครับ
โอ้โห
ฮะ
ปลาช่อนไนจีเรีย
ปลาช่อนไนจีเรียเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
นึกถึง
เคย คนไนจีเรียเขามาเที่ยวผมเคยคนอะไรปลาช่อนมาเยี่ยว โอ้โห
เดี๋ยวดูดีๆนะ
ต้อง
เออ
ค่อยๆขยับทางเอาไว้
ปลาช่อน มันช่อนหรือชะโด เพราะชะโดนี่มันใหญ่กว่าช่อน
ช่อน
คือปลาช่อนแต่ละทวีปนี่ก็จะไม่
เซโลเหรอ
ขนาดไซส์ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ทวีปแอฟริกานี่น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ปลาช่อนนะ
ปลาช่อนเนี่ย ไม่เคยเห็นปลาช่อนแอฟริกันเหรอ
ปลาช่อนตามลุ่มแม่น้ำไนล์เนี่ยคือมันจะ
อืม
ดินมันดี
ครับ
และล่าสุดเนี่ยเขามีปลาช่อนอเมซอน
ใช่
ครับ
ฮะ
ก็ภาษาเขาเรียกว่าอาราไพมา
เออ
ค่ะ
มันก็หลุดลงมาในแม่น้ำใช่ไหมคนก็ไปตกได้เขาบอกว่าทางกรมประมงทางผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าถ้าตกได้เนี่ยอย่าปล่อยกลับไปเพราะว่ามันไม่ใช่ปลาในถิ่นฐานบ้าน
ทำลายระบบนิเวศเราอะไรเงี้ย
เออมันจะไปทำลายระบบนิเวศ
มันเรียกว่า alien species
อืม
เพราะฉะนั้นเขาบอกเจอปุ๊บ
คนไทยก็มากิน
ให้ทำไงพี่
แดกได้เลย
แล้วคนไทยแม่ง
แดกได้เลย
เมื่อก่อนนี่กลัวกันจังเลยตั๊กแตนพารังก้าอะไรเนี่ยแม่งเอามาแดกหมดเลยเนี่ย
เออ
ไอ้ที่คนทั่วโลกก็กลัวกันนะไอ้สัตว์ที่มันทำร้ายระบบ
เออ
ระบบ
เศรษฐกิจ
เออเออ
นิเวศ
ระบบนิเวศเนี่ย
เอามากินหมด
แม่งเจอคนไทยกินหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปสงสาร
เออ
ไม่อันนี้เป็นการรักษาสมดุลธรรมชาติพี่
ถูกต้อง
ถูกป่ะเราจำเป็นจริงๆไม่อยากกินหรอกจำเป็น
ใช่ อืม ตั๊กแตนพาทังก้ามาก่อนเขากลัวมากนะเวลาลงพวกไร่ข้าวโพดพวกอะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เรียบร้อย
กลัวนะ ใช่ <laughs> จับกินหมดเฮี้ยนเลย
หรืออย่างไอเนี้ยเขาบอกไอปลาดูดอะไอปลาซักเกอร์
เออ
เออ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 
เห็นไหม
เกอร์
เออ
มันก็ไม่ใช่ปลาบ้านเรานะมันก็มาจากอเมซอนนี่แหละ
อ่ะ
อืม
อ๋อ
นะแล้วเดี๋ยวนี้พอมันอยู่ในตู้แล้วมันโตเวลามันโตเนี่ย
อืมอืม
อืม
หน้าตามันน่าเกลียดคุณเพชร
ครับหน้าเป็นไงฮะ
ครับ
เขาก็ไปทิ้ง
อืม
<laughs> ได้ไงนะ
อธิบายไม่ถูก มันไม่เหมือนปลาช่อนนะ
ให้ทำหน้าปลาซักเกอร์เหรอ
เออซักเกอร์
ซักเกอร์
อืม
มันอธิบายไม่ถูก
ฮะ
คนก็เอาไปปล่อยพอมันหน้าตาน่าเกลียด
เออ
คนเขาก็ไปปล่อย
อ่า
ไม่กินใช่ไหม
ตาม
อ่า
ห้วยหนองคลองบึงทีเนี้ย
อ่า
อืม
เขาเรียกว่ามันขยายพันธุ์เร็วมาก
อืม
อืม
ทีนี้มันก็เลยคลองน่านน้ำเลย นะไป
อืม
อืม
ตามบึงไปตามทะเลสาบไปตามแม่น้ำลำคลองเนี่ย
เออ
มีแต่มัน
เออ
มันก็จะมีแต่ซักเกอร์เนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าเจอปุ๊บ
อ่า จัดการซะ
จัดการซะ
กิน
กินซะ
กินไหมฮะ
เนื้อมันจะอร่อย
บางคนบอกอะไรรู้ไหมบอกไข่มันเนี่ยเหมือนคาเวียร์
อ๋อ
เฮ้ย
เหมือนคาเวียร์ก็มีคนบอกเนี่ยมันเป็นปลาพันธุ์เดียวสปีชีส์เดียวกับ
อืม
ปลาคาเวียร์เนี่ยมันคือไข่ของสเตอร์เจียน
ปลาสเตอร์เจียน
อืม
ค่ะ
สเตอร์เจียนผมก็ดูแล้ว พันธุ์เดียวสเตอร์เจียนโพ่ง ซักเกอร์เหี้ยหน้าตาโคตรทุเรศเลย
คนละเรื่อง
แล้วไปให้ไปเอาไข่มาแดกกูไม่แดกหรอก กูไม่แดกแน่ๆมันไม่ใช่คาเวียร์
เออ
ถ้าไข่ซักเกอร์มันเหมือนคาเวียร์แล้วมันเป็นพันธุ์เดียวกับไอ้คาเวียร์ไอ้สเตอร์เจียนเนี่ย
เออเออ
อืม
คนไทยรวยไปเลยไอ้เหี้ย
เออ
คาเวียร์แม่งขีดหนึ่งแม่งแบบมันพันแล้ว
คือ คือหลอกให้กินเออหลอกว่าให้กินมัน
เออ
ไม่เหมือน
เออไม่เหมือน
อร่อยไหมผมไม่เคยกินนะ
เคยกินไหมพี่จอมเคยกินไหม
คาเวียร์หรืออะไร
ไม่ไอเอาซักเกอร์ก่อน
ซักเกอร์ ผมไม่กิน
อืม
ไอ้พวกปลาไอ้
อ๋อ
ของแปลกๆนี่ไม่กินฮะ
พวกปลาตู้เนี่ย ปลาคาร์ปลาทองเนี่ย
เขากินด้วยเหรอพี่
มันกินได้ด้วยเหรอ
จะไปกินได้ยังไงมันจะไปกินมัน
มันกินไม่
อ๋อ
จะไปกินมัน
ได้
เออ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 
กินไม่ได้หรอกปลาทอง
จะไปกินมันมันเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อืม
เออ
ใช่
ไอ้มันจะไปกินมันได้ยังไง
เออ
กินไม่ลงเหมือนคนกินแมวกินหมาเงี้ยมันก็กินไม่ได้
มันผิดมันรู้สึกว่าผิด
อืม
ผิดมนุษย์นะอืม
ไอความรู้สึกเรานะ
ใช่
ครับ
อ่า อ่าก็ไม่รู้ไปเรื่องปลาได้ไงนะ
เนี่ยเห็นไหมมาเมื่อกี้ นี่จุดมาคุณกุยไปถามน้องส้มเคยเห็นปลาช่อนหรือเปล่าไง
อืม
ถามว่าชอบปลา
สรุป
เราเป็นปลาช่อน
ช่อนไหมส้มบอกชอบปลาดุกมากกว่า
เอาชอบปลาดุกมากกว่า
ปลาดุกไม่ชอบค่ะ
ปลาดุกมันไปติดเงี้ยงใช่ไหมมีเงี้ยง
ปลาดุกไม่ค่อยชอบ
พี่ก็ถามเฉยๆอ่ะทำไมอ่ะก็ปลาดุกมันก็มีเงี้ยงอ่ะ
กุย เวลาจับปลาดุกนี่ต้องระวัง
ทำไมพี่
เออมัน
เดี๋ยวมันยักเอามันมีเงี้ยงเห็นไหมเงี้ยงมันเป็นอย่างเงี้ยงเงี้
อ่าใช่
อ๋อมันจะ
ยงเงี้ยง
อืม
เออ
แหลมแหลมออกอ่ะ
ตรงครีบมันน่ะเนี่ยครีบ
เวลาไล่หมากรุก
แต่ไม่เคยจับไม่เคยจับ
ไล่หมากรุกสามเบี้ยเขาก็เรียกว่าเวลาจบแบบปลาดุกยักษ์เงี้ยง
มันแหลม
เป็นยังไงนะพี่
มันจะต้องเอาเบี้ยล็อก
คือ
ไว้สองตัวก่อนแล้ว
ลุกจนเหรอ
ขุนเดินไปเดินมาแล้วไอ้เบี้ยอีกตัวเสียบอีกตัวเสียบพอดีเรียกว่าปลาดุกยักษ์เงี้ยง
โอ้โห
อืมใช่
งดงามนี่คุยกับคอ
เปลี่ย
สวยเหมือนปลาดุกยักษ์เงี้ยง
หมากรุก
นคำว่าเงี้ยงเนี่ยมันดูฟังแล้วมันไม่ค่อยระลื่นหูเลย
มันเสียว
เปลี่ยนเป็น
มันเสียว
งี
ชัดกว่าอีกพี่
เงี้ยงนี่มันเป็นลักษณะนามนะฮะมันไม่ใช่เป็นอาการนะ
เป็นยังไง
เนี่ยผมดูเขาบอกว่าตอนนี้มีรายการของน้าเน็ก
อืม เออ
อ่า
ชื่อรายการหงีเหลาเป่าติ้ว
นี่เราปะ
เดี๋ยว
ปรึกษาเรื่องเพศ
อะไรนะงีเหลา
นี่เราเป่าติ้ว
หงีเหลาเป่าติ้วหงีนี่อะไรคุณแม่เพชรหงี
แต่ว่า งีนี่มันก็น่าจะเป็นอาการเหมือนก็ความต้องมีความต้องการ
อ๋ออยาก
อยาก
อะอยากมาก่อนสมัยก่อนก็มีศัพท์ก่อนงีนะ
อะไรฮะ
ครับ
เซียนเซียน
เสี้ยน
เออเซียน
เซียนเซียน
เส้นบุหรี
โอ้นี่ศัพท์นี้ได้ยินมา
่อะไรเงี้ย
เซียนเซียน
นะเสี้ยนนี่แปลว่าอยาก
เสี้ยนเสี้ยน
เซียน
เซียนเออใช่
ใช่ไหม
เหงาเหงามันเลยเซียนอะไรเงี้ย
ใช่ เออ
เหงาเหลา
อืม โอ้โห
เหลาก็คือการทำให้เล็กลงการปั่นอืม
ครับ เหลาไม้
เหลาไม้
ไหนทุกคุณแม่เพชรทำท่าเหลาให้ดูหน่อยเหลาทำท่าเหลาให้ดู
ฮะ
กูให้เหลา ไม้ไอ้สัส
อ๋อ ไม่จริงเหลาอะไรก็เหลาไม้ไผ่ไม่ใช่เหรอเหลาอย่างงี้เหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้มึงเหลายังไงนะ
ฮะ ฮะ
มึงขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ครึ่งโลแล้วพี่ไม่ใช่ปลาช่อนครึ่งโลแล้ว
ผมไนจีเรียไนจีเรีย
อันนี้
นี่ปลาช่อนจากลุ่มแม่น้ำไนล์
น่าจะสัก 2-3 โล
อืม
มึงนี่เหลาท่าเหลา
ใช่ เหลาต้องอย่างนี้ใช่ไหม ต้องแบบมิโกนเหลาอย่างนี้ใช่ไหม
ไปไม่ถูก
เว
อืม
ลาผมเหลาทำไงรู้ไหม
ทำไมฮะ
ครับ
นี่ไงเหลาเนี่ยดินสอเหลาเอากบมา
อ๋อ
เหลาเป่า
อืม เป่าก็คือการเนี่ยเป่า
อันนั้นเป่าอะไรพี่
เป่าอะไร
เป่ากบประกบ
เอากบ
อ๋อ
อ๋อเป่า
อืม
ปลากบ
กบ
เออส้ม
ติ้วอ่ะติ้ว
ก็ต้องแรงขนาดนั้นแหละ
ติ้วเออติ้วนี่ไง
ติ้วนี่มันเป็นสลากป่ะเหมือนให้จับอ่ะเหมือนก็สลาก
จับติ้วเหรอ
เออจับติ้วงั้นแหละ
จับติ้วอ่ะภาษาจับติ้ว
อืม
งีเหลาเป่าติ้วรายการนันเน็ก
เออไม่รู้
อืม
เหรอถ้าทางจะมันนั่นเนี่ย
ก็บอกว่าเป็นรายการเนี่ยปรึกษาเรื่องเพศ
ตอนพี่จอม ตอนพี่จอมไปออกนั่นไม่ใช่ ที่ไปคุยกับนันเน็กนั่นไม่ใช่
อันนั้นเป็นรายการทอล์กโชว์เป็นรายการคุยกัน
อ๋อ
อืม
อืม
ไม่ใช่รายการนี้
ไม่ใช่อันนี้เขาเอาผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพศเนี่ยมานั่งข้างๆแล้วก็ให้
อ๋อ
คนโทรศัพท์เข้ามาซึ่
ปรึกษา
งเรื่องเพศเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมอ่าน
อืม
อย่างในหนังสือพิมพ์เดลินิวคุณกุ๋ยจำได้ไหม
อืมเอาผมก็อ่านเสพสมบอกมิสม
จำได้ก็มีเสพสมบ่มิสม
เสพสมบ่มีสม
อืม
อืม
หรือเราจะไปอ่านตามผู้นิตยสารบันเทิง
ฮะ
อ่า
พวกดาราภาพยนตร์เขาก็จะมี
ครับ
มีคอลัมน์ตอบปัญหาอะไรแบบนี้อยู่
อืม
แล้วก็มารู้ตอนหลัง
เออผมชอบอ่านนะผมชอบอ่านนะ
ว่ารู้ตอนหลังว่า
ไม่มีใครเขียนมาหรอก
แต่งเอง
เก้า
แต่งเอง
เออเสียอารมณ์นะ
ก็มีบ้างอาจจะต้องมีคนเขียนมาบ้าง
เออใช่
มวยมุ้งไงพี่
มวยมุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมวยมุ้งเหรอให้ไอ้ส้มอ่านสักสองสามตอนนะ
เรื่องเพศนี่
ครับ
ฮะ
คือมันเป็นเรื่องที่ว่าคนไทยพอพูดถึงเรื่องเพศแล้วเนี่ยจะเขิน
อ
อืม
ใช่
พอไปพูดกันแล้วก็จะเขินแต่จริงๆอ่ะคุณกุ๋ยลองสังเกตดิ
ืม
ครับ
น้องส้มด้วยเวลาจับกลุ่มกันนะ
ค่ะ
อืม
มันก็คุยกันเรื่องอย่างเงี้ย
เรื่องนี้แหละเรื่อง
ใช่
ก็คุยกันเรื่องทะลึ่ง
นี้ทั้งนั้น
ใช่
เรื่องจากสัปดนอะไรเงี้ย
ครับถูกต้อง
ผู้หญิงก็พูดว่าผู้ชายคนนู้น
อืม
น่ากินจังมีไหม
อืม
ใช่ไหม
น่ากิน
น่ากินจังหมายความว่า
อ้าวก็แบบ
อ๋อหมายความว่าอยู่กับผู้หญิงในจับกลุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนน่ะ
ก็มี
เหรอ
เออแบบว่ามีแบบผู้ชายแบบแซ่บๆเดินผ่านอะไรแบบนี้ก็
เฮ้ยเหรอ เหรอ
แซ่บแซ่บ
เอาพอผู้ชายแซ่บๆเดินผ่านเนี่ยคุยเลยจะคุยเลยอย่างนี้ป่ะ
ไม่ก็ แบบโอ้โหดูดีอยู่คนนู้นอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีซุบซิบนินทาก็เหมือนผู้ชายแหละถ้าผู้หญิงเด็ดๆอะเดินผ่านพี่ก็ต้องมีคุยถูกไหม
เหรอ เหรอ
ผู้หญิงเด็ดเด็ด
อ๋ออ่ะก็ถูกแต่ว่า
มันมีเพจอยู่เพจหนึ่งในโลกโซเชียล
ครับ ยังไงพี่
ค่ะ
เป็นเพจที่ ยอดไลค์สูงมากยอดไลค์เป็นล้านเลย
โอ้
อยากจะพูดชื่อเพจเดี๋ยวกลัวไม่เหมาะสม
อ่า
อืมฮะ
ชื่อเพจอะไรรู้ไหม
ครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเพจเคยอม
อ๋อ
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
เอาผมนึกว่าชื่อเพจเคยอมสิ
เออเคยอมป่ะพี่เค
ฮะ
อืม
ยอม
เคยอมมันไม่มีความหมายไอ้สัตว์
อ๋อ
เห็นผมเห็นละ
เคย
เหรอเคย
ผม
อม
อมเหรอ
กดไลค์ไปแล้วเคยอม
เคยเพจเคยอม
โอ้โห
อืม
เมื่อ2 วันก่อน
ครับ
ฮะ
มันเด้งมา
อืม
หน้าฟีดผมแล้วมันขึ้นแคปชั่น
ว่า
การมีเซ็ก ต้องมีกับคนรักเท่านั้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม
ผมก็เลยเข้าไปดูในคอมเมนต์
ฮะ
90% ของคอมเมนต์นะครับ
ครับ
ครับ
เป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิง
อืม
อืม
ล้วนๆแล้ว 90% ของคอมเมนต์ที่แสดงความเห็นกันเข้ามา
อ่า
อืม
ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่าของกูเงี่ยนกูอยากกูเอากูจะเอา กูฮิตไอ้เหี้ยประเทศชาติมันเป็นเหี้ยอะไรไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะ
มันเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้ว
เออ
เออ
คอมเมนต์กันแบบนี้เลย
มันเม้นไปแบบนี้เอาคุยกันไปก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
ใช่ เออ
อืม
เออเดี๋ยวนี้คือ
ฮะ
แค่ชื่อเพจก็น่าดูละ
โลกเนาะวิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปแล้วก็โซเชียลมันก็
การแสดงออกไง
มากขึ้นด้วยอ่ะ
อืม
การแสดงออกไงการแสดงออก
แล้วเขาตั้งเพลงนี้ทำไมไม่เป็นเคยโมกเคยอะไรไปเลยฮะคุณบอบู๋
เดี๋ยวนี้
อมมันตรงกว่าโมกหรือเปล่าล่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
จะถามอย่างนี้ทำไมก็ในเมื่ออมมันตรงกว่าโมก
เคยโม้นี่ก็ไม่ไหวนะพี่
อืม
มันก็ตรงไป
นี่เจอแล้ว
อ๋อ
เพจเขียนว่าเคยอมเห็นไหมทั้งส้ม
เออ
ค่ะ
เซ็กของผมมันเกิดจากความรัก
จริงด้วย
ไม่ใช่กับใครก็ได้นะฮะ แล้วผมเข้าไปดูเมนต์นะเดี๋ยวจะอ่านเมนต์ให้ดู
นี่เขาตั้ง
อืม
นี่
ผมจะอ่านเมนต์ให้ดู
คนตั้งโพสต์นี่ฉลาดนะตั้งให้แบบว่าไอ้นี่เลยอะไอ้
เออ
ท่านแรกมามียอดไลค์200กว่าเซ็กของฉันมันเกิดจากการที่ฉันเงียนมากๆท่านที่สองยอดไลค์
ครับ
top เขาเรียกว่า top comment
ทำคอมเมนต์ทำคอม
เซ็กของกูมีแต่ความเงียนล้วนๆ
ไม่เกี่ยวกับความรักเลย
top comment อันดับต่อมา เซ็กของกูขึ้นอยู่กับความร่าน
โอ้ย
เซ็กเอาไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมา กูไม่ได้ง่ายกับใครก็ได้แต่กูจะง่ายกับคนที่กูอยากเยเท่านั้น
ผู้หญิงล้วนๆ
ผู้หญิงล้วนๆ
สุภาพสตรี
โอ้
กุลสตรี
ย
ดูผู้สุภาพสตรีอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่เงียนก็ไม่ได้รัก เซ็กของกูเกิดจากตัณหาความเงียนความอยากไม่ได้เกิดจากความรัก ถ้าความรักสำหรับกูคืออยากดูแลอยากทนุถนอมไม่ใช่สักแต่เย็ด
เอ้ยไม่ใช่
ถ้าแค่อยากจะเย็ดนั่นคือความเงียนไม่ใช่ความรัก
ไอ้วอหมุนเลย
มึงดูสิผู้หญิง 90% ไม่พอ
โคตรโหดเลย
คอมเมนต์แม่งไปทางนั้นหมดเลยทั้งที่เขาถามว่าเซ็กของผมเกิดจากความรักไม่ใช่กับใครก็ได้
ใครก็ได้เออ
เออนี่ดูสวยงามนะดู
เออ
โอ้โดนตี dark เลย
โอ้ย
โอ้โหไม่โหดเงี้ย
ผมว่า บ้านเมืองเรามันจะวุ่นวายอะ
เลยไอ้วอมันจะไม่นี่เลยนะพี่ไอ้วอมันจะไม่ตื้อเลยนะ
อืม เออ
ผมดูแล้วผมคิด
อืม
กูต้องดูแลลูกกูให้ดีที่สุด
เออ
ชีวิตนี้กูจะมาให้มาเป็นแบบอีพวกเคียนี่แน่ๆ
โอ้ยแต่หนูดูหนูไม่ยังไม่เคยไม่ก็ไม่กล้าคอมเมนต์ขนาดแบบอย่างนี้นะ
โคตรโหด ส้มอาจจะคอมเมนต์แรงกว่านี้
เซ็กของกู
ไม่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 คือดูแค่เนี่ยเท่าที่พี่จอมเล่าให้ฟังพูดมาเนี่ย
ก็ได้ เวลาพิมพ์มันมันไงมันสนุกไง
ดูให้ดีว่าเป็นผู้หญิงเม้นหรือกระเทยอะกระเทยหรือเปล่าคำตรงเนี้ย
เวลาพิมพ์มันมันไงฮะมันบางทีมันก็แบบ
อืม ใช่
เล่นๆอาจจะเล่นๆ
อ่ะหมด เวลา
โอเค
หมดแล้วเหรอ
หมดหลาย
หมดเวลา
เออ
รอบแล้ว
ขอบคุณ K Plus ด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับนะฮะที่สนับสนุนรายการของเราวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ